สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับต๋อมในช่อง Little Duck นะครับ วันนี้จะมาเล่าวรรณคดีเรื่องอิเหนานะครับ ตอนศึกกะหมังกุหนิงนะครับ อิเหนาเนี่ยผู้แต่งก็คือรัชกาลที่ 2 พระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยนะครับ ฉันทลักษณ์ของอิเหนานะครับ เป็นกลอนบทละครนะครับ มาจากชวานะครับ แล้วก็เป็นนิทานปัญญีนะครับ เข้ามาในสมัยอยุธยาครับ แล้วก็ความโดดเด่นนะครับของอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงเนี่ยเป็นวรรณคดีสโมสรนะครับ ที่ยกย่องเป็นยอดบทละครครับ ท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยได้ส่งทูตนะครับ ไปขอนางบุษบา ดันถูกปฏิเสธจากท้าวดาหานะครับ ก็เลยจะจัดยกทัพนะครับ ไปตีเมืองดาหานะครับ โดยให้พระอนุชาเนี่ยมาช่วยยกทัพไปตีเมืองดาหาครับ แล้วท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยก็เลยให้วิยาสกรรมเนี่ยไปเป็นทัพหน้า ส่วนพระอนุชาทั้งสองเนี่ยมาเป็นทัพหลังครับ ส่วนฝ่ายท้าวดาหานะครับ ได้ขอความช่วยเหลือไปยังท้าวกุเลปัน ท้าวกาหลัง แล้วก็สิงหาสาลีนะครับ ให้ยกทัพมาช่วยนะครับ แล้วก็ได้ส่งท้าวกุเลปันเนี่ยให้ส่งสารนะครับ ไปยังอิเหนาให้มาทำศึกช่วยกันครับ หรือว่าส่งราชสารหรือว่าจดหมายเนี่ยไปให้อิเหนาครับ ให้มาทำศึกช่วยกันครับ แล้วก็มีจดหมายอีกฉบับหนึ่งนะครับ ส่งไปยังรัตตุมัญญานะครับ มีการใส่ร้ายจินตลาว่าทำให้เกิดศึกสงครามครั้งนี้ทำให้รัตตุมัญญาเนี่ยโกรธมากนะครับ เลยให้อิเหนาเนี่ยรีบเร่งนะครับ ยกทัพไปตีเมืองดาหา ส่วนท้าวกาหลังนะครับ ให้ตามะหงกับดามังเนี่ยคุมทัพมาช่วยท้าวสิงหาสาลีนะครับ แล้วก็ส่งสุรนากงเนี่ยเป็นโอรสเนี่ยมาช่วยรบ ครั้นสองฝ่ายเผชิญหน้ากันนะครับ สังคามรตาเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ของวิยาสกรรมนะครับ แล้วก็ทำให้สังหารวิยาสกรรมได้นะครับ จึงจนตกลงมาจากม้านะครับทำให้ท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยผู้เป็นพ่อนะครับ เห็นก็เลยโกรธนะครับ จึงขับม้าไล่ล่าสังคามรตา อิเหนานะครับก็ได้เข้าไปสกัดนะครับ แล้วก็ฝีมือทั้งสองฝ่ายเนี่ยเท่าเทียมกันนะครับ ในที่สุดอิเหนาเนี่ยใช้กริชนะครับ เข้ามาสังหารนะครับ เข้ามาสังหารท้าวกะหมังกุหนิงได้นะครับ จนทัพท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยได้ยกทัพพ่ายแพ้ไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกกันไหมครับ ยังไงแล้วนะครับ ก็ต้องขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องพวกเราด้วยนะครับ แล้วเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ